ที่เข้า กระเป๋า เงินของเชฟพอนะครับ ที่เป็นระบบหลังบ้านของ อาร์ โอ ยู Partner อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยเข้ารหัสเดิมได้เลยนะครับลำดับแรกให้ทุกคนไปที่กระเป๋าเงินนะครับ เสร็จแล้วให้กดไปที่เพิ่มกระเป๋าเงินนะครับ พอเราเพิ่มกระเป๋าเงินเสร็จแล้วนะครับ มากดที่เมนูที่สองนะครับ เพิ่มกระเป๋าเงินที่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเตรียม สิบสอง วลีนะครับ อีกเครื่องหนึ่งไว้แล้วเพื่อที่จะ เข้า อีกเครื่องนี้เท่านั้นเองนะครับ ทุกท่านนะครับ ใส่รหัสที่เรา อ่า ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับใส่เข้าไปได้เลย เสร็จแล้วให้เราดูอีกเครื่องหนึ่งที่เราถ่ายรูปไว้นะครับสำหรับสองวลีให้เราพิมพ์ไปทีละตัวให้ตรงเลยนะครับทุกท่าน อ่านะครับ ผมก็จะพิมพ์ไปทีละอันอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ ให้เราพิมพ์ไปต่อเนื่องเลยครับ มันจะมีให้เราเลือกด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์ ไปครบถ้วนนะครับ เขาก็จะเด้งขึ้นไปข้างบนให้เรานะครับ เห็นไหม นะครับ พิมพ์ตามนะครับ รูปภาพที่เราถ่ายไว้ได้เลยนะครับทุกท่าน นี่นะครับแล้วมันก็จะมันก็จะเด้งไปแบบนั้นเลยนะครับ ค่อยๆพิมพ์นะครับ ค่อยๆดูนะครับ ถ้าผิดพลาดปุ๊บเนี่ย มันจะมี นะครับ มันจะมีให้เรากด ลบนะครับ ลบออกนะครับ ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลครับ มันสามารถล้างแล้วก็ทำใหม่ได้ ค่อยๆทำครับ นี่นะครับ สิบสองวลีใกล้ครบถ้วนแล้วครับทุกท่าน นะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ครบถ้วนแล้ว เสร็จแล้วให้เรากด ต่อไปได้เลยครับ นำเข้าเลยนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็จะเป็นการเข้าใหม่นะครับ ในรหัสล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะครับ เราก็ใส่ชื่อให้เรียบร้อยนะครับ อืมครับ เราใส่ชื่อให้เรียบร้อยนะครับ
สมัครมหาชนะ ห้าจังหวัดใน
เพื่อความที่เราจะสามารถจำได้นั่นเองนะครับ นี่ พี่เจี๊ยบพี่สมศักดิ์นั่นเองนะครับ อันนี้คือรหัสของพี่ผม นะครับ เข้ามาช่วยดูแลให้นะครับ นี่นะครับ เป็นไงฮะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ กด โพลีกอนนะครับ แล้วก็ นะครับ นี่ ไปเอา โค้ดนะครับของเหรียญ อาร์ โอ ยู มานั่นเองนะครับ ก็ไปที่กลุ่มของเรานั่นเองนะครับ ปึ๊บนี่โค้ดของเราก็จะปักไว้ที่โน้ตกลุ่มอยู่แล้วนะครับเราดูแลทีมงาน ทุกวันนะครับมีการประชุมกันนี่แบบเข้มข้นนะครับ ถึงเที่ยงคืนก็มีนะครับบางทีนะครับเห็นไหม นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามา ป้อนใส่ในนี้เลยนะครับปึ๊บมันก็จะเป็น อาร์ โอ ยู Polygon นะครับขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเรากดย้อนกลับนิดนึงนะครับแล้วเราก็ใส่ ยู เอส ดี ยู เอส ดี ที Polygon นะครับ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ที Polygon นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ย้อนกลับมา เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเอาลิงก์นะครับลิงก์ของ นี่นะครับลิงก์ของ นี่ครับ อาร์ โอ ยู Community Community นะครับนี่เสร็จแล้วเราไปที่สำรวจนะครับ อ่านะครับสำรวจนะครับปึ๊บ สำรวจแล้วก็กดไป กดไป นะครับเพื่อที่จะมาดูว่ารหัสนี้นะครับเป็นรหัสของ พี่เจี๊ยบถูกต้องหรือเปล่านะครับนี่นะครับค่อยมาดู วิธีการมันก็จะมีแค่นี้แหละครับทุกท่านนะครับวิธีการก็มีแค่นี้แหละครับในการที่เราจะนะครับ เอาในส่วนของสิบสองวลีมาเข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะครับ เอามาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กด ก็จะเด้งไปที่รหัสหลังบ้านของพี่เจี๊ยบพี่สมศักดิ์นั่นเองนะครับนี่นะครับ ด้วยรหัสนี้เลยนะครับที่เป็นรหัสทีมงานของผมนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับดูวิธีการเข้าสิบสองวลีอีกหนึ่งเครื่องนะครับสวัสดีครับ